สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน A.T.FISH159 อีกครั้งนะฮะ ก็พามาชมปลาที่ร้านเนาะ วันนี้ตัวนี้เมื่อกี้ถามราคาพี่เขาบอกว่าตัวนี้ไม่ได้เปิดราคาขายนะครับ เพราะว่าเอาปลาเพิ่งมาวิ่งไล่ตู้ฟอร์ม เพื่อจะไปลงงานประกวด ที่ฟิตวิลเลจนะฮะ วันที่เท่าไหร่นี้ผมไม่มั่นใจนะฮะในงานเที่ยวหน้าเนาะผมพาชมปลาไล่ฟอร์มนะฮะของพี่เขาเตรียมไปลงประกวดนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวบน เป็นกัมฟาลอกนะครับเป็น GB ลอกสวยๆเลยนะ ตัวนี้น่าจะมีขนาดโดยประมาณ 7-8 นิ้วนะครับ โดยประมาณนะฮะ ราคาพี่ก็เปิดไว้ 8,500 บาทนะครับ ขอดูด้านข้างหน่อยสิหนูโอ้โห จริงๆท้ายเป็นสีเหลืองนะครับท้ายสีเหลืองเนื้อ two-tone นะครับแต่ลอกออกมาเคลียร์แล้ว 8,500 เผื่อท่านใดสนใจนะครับเป็นกัมฟาลูก F2 นะ วันนี้เข้ามาชมข้างในกันนะฮะนี่นะฮะป้ายร้านส่วนเบอร์โทรท่านใดสนใจจะติดไว้ที่นี่อยู่แล้วเนาะ แคปรูปแล้วก็ลองโทรหาพี่เขาดูได้เลยนะครับมีไลน์ด้วยนะฮะ เริ่มต้นที่ตู้แรกนะฮะตัวนี้เป็นปลาทรงยาวนะครับเป็นกัมฟาลูก F นะฮะ F2 ทรงยาว เนื้อ two-tone นะเนี่ยเนื้อ two-tone ส่วนตัวที่2อุ้ย คึกแบบนี้กลัวชนตู้ เป็นกัมฟาลูก F2 เนื้อ two-tone เช่นกันนะครับ มุกสวยด้วยหัวด้วยครบเลยตัวนี้ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะฮะ ต่อมาตู้นี้ ก็ two-tone เช่นกันนะครับขนาดตัวปลาประมาณ3 นิ้วครึ่ง two-tone สีค่อนข้างสวยนะครับ อ้าวหลบเลย ตัวนี้ก็โอเคตัวหนึ่งนะครับ เลี้ยงสวยงามนะเป็นปลาพอเลี้ยงสวยงามเกรดสวยนะครับ แต่ยังไม่ถึงเกรดประกวดนะครับ ต่อมาตัวนี้ค่อนข้างสวยนะมุกสวยเลย two-tone เช่นกันนะครับสีดีด้วย มุกเข้าหน้าเข้าตาเข้าปากครบหมดเลยนะครับตัวนี้ ข้ามหัว ขนาดตัวปลาประมาณเกือบจะ4 นิ้วนะครับประมาณ3 นิ้วครึ่งเกินมานิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะปลาโชว์ตัวยืนน้ำสวยแล้วนะครับไม่กลัวนะตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย ส่วนด้านบนอ๋อเป็นปลาลงใหม่นะครับไซส์ประมาณ3 นิ้วหรือไม่ถึงในบางตัวนะครับหัวยังไม่ใหญ่มาก น่าจะเป็นทั้งชุดนะครับเอามาลงใหม่ เป็นปลาเนื้อ two-tone ทั้งหมดเลยนะครับ ผมเอาให้ดูใกล้ๆเนาะ แล้วทำไงจะเห็นพอเอาขึ้นมันก็ขึ้นไปข้างบนตาม ประมาณนี้แล้วกันเนาะปลากำลังวิ่งใหม่นะครับชุดบน ส่วนด้านนี้ด้านบนจะเป็นไซส์4นิ้วนะครับเป็นกำฟ้าลูก F ทั้งหมดนะครับมีเนื้อ two-tone อยู่3ตัวเนื้อมุก1ตัวนะครับ ชุดบนนี้จะเป็นปลามีไซส์อยู่นะครับ ต่อมามาดูชุดล่างตัวนี้ก็เป็นเนื้อ two-tone แดงเหลืองนะครับ ขนาดตัวปลาประมาณ3นิ้วกว่า อ้าวไม่ออกมาเลย ต่อมาตัวนี้ออกเป็นเนื้อมุกนะครับเป็นปลาทรงมุกเลย ขนาดประมาณ3นิ้วกว่าเกือบ4นิ้วนะครับ F2 เหมือนกันนะครับติดหน้าตู้ไว้เลย ส่วนด้านล่างมีปลาไหม เหมือนจะไม่มีปลาอ๋อด้านล่างปลาหมดเลยนะครับ ก็มาตู้นี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็น two-tone แต่สีจะอ่อนหน่อยนะครับสีแดงไม่เข้มมาก มุกข้ามหัวนะเป็นมุก เส้นใหญ่ๆ ปนข้าวโพดนะ มีมุกข้าวโพดเป็นจุดกับมุกเส้นใหญ่เป็นวงเนาะ ต่อมาตู้นี้ ตู้นี้ดูจากเครื่องและสีค่อนข้างสวยนะครับเห็นจากด้านหลังเฉยๆนะ ขอดูด้านหน้าสักหน่อย <laughs> เขาไปมุดอยู่ด้านหลัง อ๋อมีมุกเข้าหน้าด้วยนะครับขึ้นหัวเข้าหน้า พอประมาณนะครับ สีค่อนข้างแดงนะครับแดงเกือบจะทั้งตัวนะ สีแดงตัวนี้สีสวยมุกก็โอเคมุกเงาเลยนะครับ ตัวปลาทรงจะสั้นๆนิดๆนะครับแต่ไม่ถึงกับ short body นะ ทรงออกกระชับหน่อย ไม่ยาว ตัวนี้น่าจะเข้าเกือบเข้า4นิ้วแล้ว ด้านบนให้ดูปลามุกนะฮะ ต่อมาด้านนี้อ๋อเป็นชุดใหม่มาวิ่งไล่เหมือนกันนะครับไซส์เล็กประมาณโดยประมาณนะครับ3นิ้วนะตัวซ้ายตัวขวาน่าจะ2นิ้วกว่านะครับ ปลากำลังพึ่งไล่เนื้อ two-tone ทั้งคู่นะครับ ตัวขวาดูน่าสนใจดีนะครับสีค่อนข้างสวย ตัวซ้ายออกมุกสวยนะครับ ต่อมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ตู้นี้ขายไปแล้วไม่มีปลานะครับ มีตู้นี้ออกมุกนะครับ มุกเป็นสีฟ้านะไม่ใช่มุกสีเงินนะครับตัวนี้มุกฟ้าคล้ายๆไหมไทยนะครับ มุกออกฟ้า เป็นกำฟ้ามุกนะครับตัวนี้ ส่วนด้านล่างจะเป็น สายแท้หรือเปล่าโดยประมาณนะครับเฮ้ยมีลูกเท็กซัสมาลงด้วยแต่เดี๋ยวค่อยชมลูกเท็กซัสนะเอากำฟ้าให้จบก่อนนะครับ ต่อมาก็คือตู้นี้นะครับเนื้อ two-tone มุกนะครับมุก two-tone ตัวนี้ประมาณ3นิ้วกว่าเกือบ4นิ้วนะครับ ถัดมาคือตัวนี้ออกแดงฮะแดงเหลืองนะครับ two-tone ที่ค่อนข้างสีสดนะครับตัวนี้ก็น่าจะต้องไล่หัวช่วงนี้ปลาหัวจะ drop ๆนะครับโดยเฉพาะกำฟ้านี้ไวต่ออากาศเย็นนะครับ ถ้าไม่มีฮีเตอร์นี่ก็จะ drop กันค่อนข้างเยอะนะอากาศเริ่มเย็นกันแล้วเนาะ ตัวนี้ก็3นิ้วกว่านะครับ ส่วนด้านบนโอ้เหมือนจะขายไปแล้วนะ ปลาใหม่เหมือนกันนะครับขนาดประมาณ3นิ้วสวยนะตาขาวตัวนี้แต่เหมือนจะขายไปแล้ว ตัวนี้ก็เนื้อ two-tone นะครับตาขาวมุกเส้นใหญ่สวยเลยนะสีแดงอาจจะยังไม่เข้มนะครับอาจจะต้องไล่ตู้ดูสักนิดเหมือนพี่เขาเพิ่งเอามาลงเหมือนกันนะครับผมชอบที่ตัวมุกเส้นใหญ่หนานะ สีก็น่าจะแดงอยู่แล้วแต่ดูจากลักษณะพื้นสีปลานะครับก็อาจจะต้องไล่ตู้ไล่อาหารอีกสักนิดเนาะ ต่อมามาดูเท็กซัสกันนะครับ ก็น่าจะเป็นปลาเพิ่งลงเหมือนกันนะครับ เพิ่งเอามาลงขนาดตัวปลาโดยประมาณ2นิ้วกว่าเกือบเข้า3นิ้วนะครับเป็นปลาคัดมุกข้ามหัวข้ามหน้าหมดเลยนะครับเท็กซัสคัดมุกนะยังไม่ลอกนะครับ ยังไม่ลอก ดูจากมุกเหมือนเป็นเท็กซัส ไม่ใช่เท็กซัสลูกเอฟอะเหมือนเป็นเท็กนกแก้วหรือเปล่าเพราะมุกยังเป็นจุดอยู่เลย หรือไม่ก็อาจจะ ลูกเอฟยังไม่สูงนะครับเพราะสไตล์มุกเป็นสไตล์เท็กซัสอยู่เลย ส่วนราคายังไม่ทราบนะครับพี่เขาไม่ได้ติดไว้หน้าตู้ และก็เหลือคู่สุดท้ายด้านนี้เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับก็คือตัวนี้เนาะ เป็นปลามุกนะครับเป็นลูกเอฟมุกตาสีเหลืองนะครับ มุกกึ่งเคลือบกึ่งเส้นนะครับตัวนี้ตัวประมาณ3นิ้วกว่า และตัวนี้ตัวแรกก็คือ ทูโทนนะครับมุกเส้นหนาใหญ่นะครับ F2 นะเขียนไว้หน้าตู้ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับร้าน AT Fish นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ